POWERTECH มอเตอร์ประตูรีโมท การเชื่อมมอเตอร์สำหรับลูกค้าที่เปลี่ยนเราเตอร์ Wi-Fi ใหม่ เปิดฝามอเตอร์ คุณจะพบ Pocket Wi-Fi กดปุ่ม R เพื่อเริ่มต้นการทำงานใหม่ หนึ่งครั้ง กดปุ่ม P จับคู่ Wi-Fi ค้างไว้ สาม วินาที ไฟสีฟ้าจะกระพริบ เปิดแอปพลิเคชัน iOpen เลื่อนไปทางซ้ายเพื่อทำการลบมอเตอร์ออกจากระบบ กด Delete กดปุ่มบวกด้านบนขวามือ เลือกมอเตอร์ที่คุณใช้งานอยู่ ใส่รหัส Wi-Fi เราเตอร์ใหม่ ปัดแอปพลิเคชันทิ้งแล้วเข้าใหม่ กดปุ่มบวกด้านบนขวามือ เลือกมอเตอร์ที่ใช้งานอยู่ รอแอปพลิเคชันทำการค้นหามอเตอร์ กดไปที่ iOpen จากนั้นให้ใส่รหัส พินโค้ด หก หลักที่เคยตั้งไว้ เป็นการเสร็จสิ้นค่ะ เท่านี้เองมอเตอร์ก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้ว